ไม่เป็นไร เปลี่ยนมุมสิลองเปลี่ยนมุม อ่าเห็นไหม นะครับโอ้ นะ ถ้าถ้ามาด้านข้างอย่างนี้
ครับ
นะครับถ้ามาด้านข้างอย่างเงี้ยจริงๆไอ้เคสเนี้ยไม่ค่อยเหมาะ นะครับไม่ค่อยเหมาะที่จะไป ด้านโน้นอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเพราะว่าคู่สู้หันข้างเยอะเกินละ อ่า
เออ
หันข้างเยอะเกินแล้วจริงๆเคสนี้จะเหมาะสำหรับท่าอื่นนะครับ เหมาะสำหรับอันนี้
ท่านี้เลย
นะ เหมาะสำหรับอันนี้
เอาเลยครับต่อ เออ
นะครับ
นี่ท่านี้เจ็บคอมากเลย
อ่า
อืม ดันเลยครับดึง
ใช่ พี่น่าลองดันเท้าหน่อย
อื
นะ
มโอ้โห พี่กินแล้วไหม
ไม่เอาไม่กระโดดไปทำอะไร
อ่า
เดี๋ยวล็อกพอดี เออ
เราจะใช้ประโยชน์ อันนี้กรณีที่มันกรณีที่มันวนมาอีกอีกฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเข้าอันนี้เกิดจากแรงเหวี่ยงนะครับที่ผมเข้านะครับมันลึกไป
อันนี้เจ็บคอมาก
ปึ๊บปึ๊บอ่ะเข้าไป มันวนไปข้างหลังเยอะเกินนะครับเมื่อกี้ผมวนมาจนถึงนี่ละ
อืม
ชิน
ชิน
นะเพราะฉะนั้นไป นะ ถ่ายน้ำหนักทับมาเนี้ย
ทับมาเลยพี่เห็นไหมเนี่ยเออทับมาเลยแขนเขินไปเลย
นะ อ่าพี่กิตดูสุดเลย
ครับ
เนี่ยเห็นป่ะหัวมันจะทับมามันไปไม่ได้นะ
คือถ้าผมไม่ทับอย่างเงี้ยพี่หน้าเขาจะกระทุ้งศอก
เนี่ยนะ
อ่างั้นเราทับมาอย่างนี้นะครับ
เลื้อยเลย
แล้วมือเรานะครับมือเราเนี่ย
เนี่ย เลื้อยมา
ไหลไป อ่ะพี่กิตอยู่ไหน
อยู่นู่นครับ
เห็นไหม
ดูเร็ว
เห็นแล้วครับ
ขาเนี่ยให้ชิดอย่างนี้ครับ
มาดูขาพี่ดูขา
ขาสำคัญมากนะครับต้องให้ชิด ไม่ให้เขาดันออกมา ให้ชิดสังเกตดูแล้วมือเนี่ยไม่ไม่ต้องรัดมาจนถึงเข้าหาเราอย่างนี้ไม่ต้องรัดมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัว
อ๋อ
รัดเข้ามาให้ตัวหาตัวเราให้ชิดแต่ ผมจะเด้งตัวไปหาเขาพร้อมกับรัด
อ่า
นะอ่ามันมันจะช่วยลด
อ่ามันเจ็บมาเยอะเลยครับ
อ่ามันจะมันจะต่างจากอันนี้อันนี้ผมใช้แรงแขน
อืม อันนี้ไม่ไม่กระชับครับ
อ่าไม่ได้ผมใช้แรงแขนเพราะฉะนั้นในตรงส่วนนี้เวลาคุณรัด
อ่า
นะ
โอเคเลยครับทางนี้
มามาเดินมา
อยู่เลยครับท่านี้อยู่
นะครับ เออไปฝั่งนี้ โอ้ยโดนท่านี้มากๆมึนครับ
มึน
อ่ะอีกคนละที
ครับ
เปี้ยวหน้าเต็มตัวรับผมนะครับปั๊บปั๊บเห็นไหมอย่าให้ผมสอบได้ดัน ทับมาทับมาก่อนแขนสับไหลไปอืมมาแหละไหลไป
อืม
ไหลเอาขามากด อย่าให้ผมอ่าเขา
ร้อง
อาจารย์
ร้อง ขอบคุณครับ
นะ
หาย
อาจารย์โดน
หาย